เทศบาล มามาแต่โซนกลาง เมืองแหน่นี่ที่ไรกระดอมันละเกิดจะเอาไปแจกในบ้านอยู่บ่อันนี้ผัดจากท้องตลาดที่เขาเอสมาอันนั้นนี่ไก่เดียวเธอนี่เมืองแน่นี่ นั่นแหละพระอันมันละกันสโลก
กระแสในโลกโซเชียลที่ว่าในเขตพื้นที่อำเภอเขาวงมีการแจกหน้ากากอนามัยแต่ลักษณะบาง จน ชาวบ้านหวั่นว่าจะไม่สามารถใช้งานได้เป็นความจริงหรือไม่ครับ
เป็นความจริงค่ะ เพราะว่า เขาก็อายเขาไม่อยากจะใส่เพราะว่ามันกันอะไรไม่ได้เลยหน้ากากตัวนี้นะ เป็นความจริงมากเลยค่ะไปแจกที่ไหนเขาก็พูด ว่ามันมันไม่เหมาะสมที่จะไป แจกให้เพื่อนบ้านเขามันก็ ไปกันอะไรได้ล่ะที่มันเป็นอย่างนี้นะ เราที่เราจะไปแจกเราก็อายไปเหมือนกันอสมนะคะ ก็เลยไม่อยากเอาไปให้เขา เพราะว่ามัน ไม่รู้มันเป็นยังไงเนาะดูดิ ไม่ผ่านเลยนี่เกณฑ์ของ อยากจะพูดอยู่ที่นั่นก็ไม่พูดค่ะเพราะว่ากลัวเพื่อนขายหน้าก็เลยไม่พูดให้เพื่อน เราก็เลยไม่แจกให้เขา
แล้วหน้ากากนี้เราจัดทำหรือว่าได้มาจากหน่วยงานไหนครับก่อนที่เราจะนำมาแจกชาวบ้าน
หน่วยงานของ เทศบาลกุดสิมจ้ะ วันนี้นะ
คือเริ่มแจกตั้งแต่วันไหนครับ
เริ่มแจก เมื่อวันที่ ตอนที่ไปทำอบรมวันนั้นวันที่ไหนเนาะจำไม่ได้วันนั้นนะไปอบรมแต่ว่าเริ่มแจกนะ วันวันศุกร์ที่ไปแจกนะ ไปทำแล้วก็ วันศุกร์แจก ออกไปแจก แต่ก็เลยไม่ไป ไปแจกกับผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนนี่แหละไปร่วมกัน ก็เลยไม่อยากไปเท่าไหร่ก็ถือมาไว้ที่บ้านไม่ไป มันไม่ผ่านอย่างนี้นะว่าอยู่
คือเราเองก็ละอายใจไม่กล้าแจกให้ชาวบ้านใช้
ไม่ไม่ละอายใจไม่กล้าแจกเลย
แล้วคิดว่าถ้าถ้าแจกไปให้ชาวบ้านใช้แล้วโอกาสที่จะป้องกันเชื้อโรคมีมากน้อยแค่ไหนครับเราเชื่อมั่นหรือเปล่าว่าจะสามารถกันโรคให้เราได้
มาก อืม ไม่ไม่ได้เลยไม่เชื่อมั่นเลยตัวนี้นะไม่ได้ กันไม่ได้ก็เลยไม่ไปเลยค่ะ เอาไปก็เอาไปได้ยังไงเอาไปแจกเขามันกันโรคอะไรไม่ได้เลยตรงนี้นะ เป็น ดูที่นี่กันกันเชื้อโรคอะไรไม่ได้สักอย่างเลย ก็ไปก็พี่น้องก็พูดให้ว่ามันกันเชื้อโรคอะไรไม่ได้อย่างนี้นะก็เลยไม่อยากเอาไป
แล้วเราพอจะทราบไหมครับว่ามีกี่หมู่บ้านที่ได้รับหน้ากากลักษณะนี้จากเทศบาลตำบลกุดสิม
ทั้งยี่สิบห้าชุมชนเลยค่ะตัวนี้นะในเขตเทศบาลกุสิม
ก็คือมีลักษณะเดียวกัน
แมนค่ะลักษณะเดียวกันเลยจ้ะ
ก็มอบให้กับทางอสมแล้วก็ทีมผู้นำชุมชนลงไปแจก
ตัวนี้นะ แมนค่ะ แมนจ้ะ
คือมอบให้กับอสมแล้วก็ผู้นำชุมชนลงไปแจก
แมน จ้ะจ้ะ
แต่เราเองก็ละอายใจไม่กล้าที่จะแจก
แมนละอายใจแล้วการไม่กล้าที่ไปแจกเลย
คือยิ่งเพิ่มโอกาสเสี่ยงให้กับประชาชนใช่ไหมครับ
แมนยิ่งเพิ่มโอกาสเสี่ยงกับประชาชนต่อไปค่ะคันเฮาเอาไปเฮอกะ ก็เลยมีเอาไปจ้ะตัวนี้นะ
ตอนนี้คือ เหมือนกับเอามาทำ
แมนค่ะ
เพื่อล้อเล่นหรือเอาความเสี่ยงของประชาชนมาล้อเล่นใช่ไหมครับหรือว่ายังไง
แมน แมนจ้ะ แมนค่ะ เอาไปมันก็อันตรายต่อเขาคือเก่าค่ะก็เลยมีเอาไปแจกคือเพิ่นมัน
เรา
ยานเพิ่นเป็นอันนั้นต่อไปคือเก่า
เราเก็บไว้เองดีกว่า
แมนเก็บมาอยู่เฮือนนี่ล่ะจ้ะ มีกล้าเอาไปตั้งอายเพิ่นตัวนี้นะค่ะ ก็ซื้อเอาสะก้อนซ้ำอันอันนั้นค่อยมีเอาไปแจกเนาะสนี บอกเขาว่าสนีละจ้ะ น้องอาย เข้ามาก่อนแจ้งแล้วไหมตุ๊ก เข้ามาก่อนได้แล้วบอก เนี่ยบอก
ไม่มีอะไร
อืมมันพีบเดียวแท้ ของเขามันเป็นสองชั้นพุ่นนะเขายิบนะ
นี่
อืม
คนชัก
แล้วก็มันก็เป็นคุยอันนี้
เอากินไม่ได้นะ
เออมันมันซากกันน่ะมาเฮ้ย
ข่าว เขาร้องเรียนว่าหน้ากากอนามัยไม่ผ่าน
บางก็ดอกเอามาเจกกัน
แน่
นี่ว่าคือเดียวเลย
ใส่ซิป
เทศบาล มามาแต่ส้นกลาง เบื้องแหน่นี่ที่ไรกระดอมันละเป็นเอาไปแจกในบ้านอยู่บ่อันนี้ผัดจากท้องตลาดที่เขาเอสมาอันนั้นนี่
ขนาดซากกันได้น่ะ อืมเพราะพิษเดียว
ไก่เดียวเธอนี่เบื้องแน่นี่ ถ้าเราผ่านมาเลยกันสะโลกลงเฟซละเน่ลังอายเด้คือเจ้าว่าลังอายเขาก็เท้าก็
เอาไปซักแล้วมันก็เป็นขี้
อืม
มันเป็นขี้ฝุ่น
แน่นี่อันนี้ผัดนะ อืม อืม
ส่งทันนี่เลยล่ะ
สองสันอยู่ไหนสองสันกระตามมึงมาวงข่าวบันนี้ไงนี่ทางนี้กัน มือของเพื่อนผัดยิงเหย่งอยู่
มาสำรวจหน้ากาก
อืม ที่ร้ายกระเทา มาหลับไปกันเชื้อโรคเลยได้ตัวนี้ มีแม้เราเป็นถ้าเป็นโรคตื้มมาไปบ่ไทยบ้าน มัน